หลังจากที่เราได้พูดเคลียร์ทุกกรณีกับกระต่ายแม็กซิมเรียบร้อยแล้วนะครับวูดดี้ก็ต้องรักษาสัญญาที่จะพาเธอและเพื่อนๆไปเที่ยวยังเกาะเกาะหนึ่งครับ ที่ผมชอบมากที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าผมมีเซอร์ไพรส์มากมายเตรียมไว้ เพื่อต้อนรับเธอและเพื่อนๆเพียบครับแต่ผมคงทำเรื่องนี้คนเดียวไม่ได้แน่นอน ผมเลยนัดคุยกับ 3 ศิลปินสุดแนวครับ ตูนอพาร์ตเมนต์คุณป้า เล็กกุซี่คาเฟ่และบอยคาวบอยครับ เราจะให้ทั้ง 3 กลุ่มนี้มาร่วมกันเนรมิตความสนุกบนเกาะนี้ให้กับพวกเธอครับ ประสบการณ์ที่พีคสุดในการเดินทางของคุณคือ
รู้สึกจะไปที่เสม็ด
บอย ครับ
ไม่ได้เช่าจากมอไซค์หรืออะไรหรอกแล้วก็คืออยากเดินไปไหนก็เดินไปเรื่อยๆเลย เดินจนกว่าแวะหิวตรงไหนก็กินตรงนั้น
ครับ
ถึงเวลาก็เดินกลับ คือโดยที่ไม่รู้ว่าไปไกลแค่ไหน คือเราไม่ได้แผนเวลาไว้ว่าต้องกี่โมงจะต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราไปเจออะไรเราก็เล่นเจออะไรเราก็ถามแวะกินแวะชมสิ่งที่สวยงาม
ชอบเสม็ดไหม
ชอบครับชอบ
ชอบเพราะอะไร
มัน อย่างแรกคือมันไม่ไกลด้วย แล้ว มันก็สวยอะ มันมีหลายอย่างที่เราให้เราได้ดู
ไปกับแฟนหรือว่าไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนครับไปกับเพื่อนถ้าไปกับแฟนคงไม่ได้ อะไรขนาดนั้น <laughs> คงเดินไกลๆไม่ได้หรอก
หมายถึงว่าอยู่แต่ในห้องเหรอหรือว่ายังไง
เขาคงไม่เดินไกลกับเราขนาดนั้นผู้หญิงอะแต่ผู้ชายคือมันลุยได้ไงฮะใช่ใช่มันลุยได้
อ๋อ ผู้หญิงไม่ค่อยทน โอเคและเล็กครับประสบการณ์ที่พีคที่สุด
แล้วว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบเขาไปดู location กันที่เบตนะครับตอนที่จะไปถ่ายหนังเรื่องชามาล่าฮะแล้วก็มันก็เป็นเที่ยวกึ่งทำงานนะฮะก็ไปดูแล้วก็ในช่วงเวลาที่แบบนั่งอยู่บนรถ
ครับ ครับ
4 wheel อะฮะแล้วก็เผลอหลับไป ก่อนที่จะหลับเนี่ยเราเห็นเป็นแบบทุ่งหญ้าครับเป็นลูกๆเป็นบนแบบ ไปจนถึงบนภูเขาเป็นทุ่งหญ้าเหมือนภูเขาทุ่งหญ้าฮะ360 องศาฮะแล้วเราก็เผลอหลับไป ประมาณครึ่งชั่วโมงอะฮะในขณะที่รถวิ่งเร็วมากครับ
ครับ
ตื่นมาครึ่งชั่วโมงทุกอย่างเหมือนเดิมครับ คือมันแบบ โอ้โหมันกว้างซะจนไม่รู้จะหาคำอะไรมาแทนนะฮะมัน ไม่รู้นะฮะเราว่า มันเจ๋งมากอะฮะ
ของตุ้นนะครับ
ประทับใจน่าจะไปตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยไปได้ไปฮาโกเน่เขาจะพาไปดูไข่ดำเขาบอกไอ้ฮาโกเน่เนี่ยมีไข่ดำกินแล้วจะอายุยืนขึ้น
อ่า อ่า อ่า
ใบละ7 ปี
อ่า
เราก็ลองขึ้นไปดูในจุดที่เขาจะพาเรานั่งรถกระเช้าขึ้นไปแต่อยู่ดีๆอากาศก็เปลี่ยนแปลง ฝนก็ตกหนักพายุก็เข้ามองแทบจะไม่เห็นอะไรฮะต้องเดินลุยฝนตัวเปียกแล้วก็หนาวมากเพื่อไปรับประทานไข่ดำ
แต่มันพีคยังไงอ่ะ
มันพีคตรงที่ว่าพอระหว่างที่เราลุยขึ้นไปฮะกระเช้าก็โคลงเชื่อไหมไม่ต้องเห็นฟูจิหรอกผมแค่เนี้ยจะไปเห็นแค่คุณวูดดี้อ่ะบางทียังมองไม่เห็นเลย
เออ หมอกเยอะ
ลมมันโหมันพัดมากแล้วแต่มันก็มีความมันอีกแบบนั้นเรา
ครับ
ฝ่าลมเราฝ่าฝนเราไปอย่างนั้นแล้วเราต้องพยายามจะถ่ายรูปให้มีภาพประทับใจจากนั้นมันก็เป็นความผจญภัยที่แบบ
ครับ
สนุกสนานมากลุยลงทั้งเรือขึ้นทั้งกระเช้า เรียกว่าเดินทางได้ทุกแบบ
ถามเล็กดีกว่านะครับเพลงเสมอ นะครับ แต่งเพลงนี้เนี่ยตอนไปเดทกับใครที่ทะเลหรือเปล่า
ไม่ฮะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการที่แบบ ความคิดถึงหรือความสัมพันธ์ที่มันเคยมีมาฮะแล้วหมายความว่ามันยังดำเนินต่อไปความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้จบลงนะฮะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้มันจะพูดถึงแบบเวลาที่แบบ เราคิดถึงกันจนย่ำแย่ฮะ
ครับ
ให้มองแสงบนท้องฟ้าไว้หมายความว่าตราบใดที่เรายังมองเห็นแสงบนท้องฟ้าฮะนั่นเรายังมีกันอยู่
โอ้ ดีฟมากเลย ดีฟ
ประมาณนั้นฮะ
ให้บอยนิยามดีกว่านางในฝัน
เออนะ
นางในฝันสำหรับคุณเป็นไง
นางในฝันสำหรับผมนะฮะ ก็ ไม่ต้อง perfect ก็ได้แต่ว่าให้เข้าใจกันก็พอ
ครับ
เพราะคนเรามันอาจจะไม่มีอะไรที่มัน perfect ทุกอย่าง แค่ให้ยอมรับข้อเสียของเราได้บ้าง ก็โอเคละเข้าใจกันก็โอเค
ของตูนเนี่ยถามนิดหนึ่ง
ฮะ
ดูดเนี่ยมันมาจากการที่เราชอบดูดไหม
ฮะ ดูดจริงๆคำแรกที่คิดนะดูดเนี่ยมันแบบพูดถึงเครื่องดื่มก็ได้ใช่ไหมคุณจะดื่มเครื่องดื่มเนี่ยก็ถ้าไม่ยกขึ้นมาคุณก็ใช้หลอดดูดก็ได้สองดูดมันหมายถึงพลังงานบางอย่างที่ดึงให้คนมารวมตัวกัน
ครับ ถูก
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมนึก จะผูกเรื่องยังไงที่ทำให้เกิดบรรยากาศปาร์ตี้ทั้งมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับเครื่องดื่มก็ดีเรื่องเกี่ยวกับผู้คนก็ดี
เออ เออ
เรื่องเกี่ยวกับแม้แต่ตอนกลางคืนเราเห็นพระจันทร์เรามีแรงดึงดูดกับน้ำขึ้นน้ำลงทะเลก็ดีอันนี้เอาเรื่องพวกนี้มันมามัดกันให้เป็นเรื่องเดียวกันได้
เพราะผมกะจะพกเพลงคุณเนี่ยไปเที่ยวด้วยแล้วผมว่าถ้าเกิดเปิดเนี่ยมันจะบรรยากาศมันจะได้ครบทุกอย่างอ่ะ
ครบเลยครับทั้งดูดดื่มมีทุกอย่าง
อ่ะถ้าผมนะถามทุกท่านจะไปจัดปาร์ตี้ที่ไม่เหมือนใคร นะครับอยากให้แต่ละคนช่วยเสนอไอเดียหน่อยดีกว่า อะไรก่อนนะ
เราว่าเรื่องแรกอะครับ เอามือถือหรือทุกอย่างอะเอาเก็บไว้ในรถหรืออะไรก็ตามแล้วไม่ว่าปาร์ตี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะจงอยู่กับมันนะฮะ
เห็นด้วยพี่เล็กนะ
ครับ
คือไปเที่ยวต้องไกลแล้วอ่ะแต่พกมือถือไปถึงเวลาไปนั่งจิ้มมันจะได้อะไรคือเอามือถือเก็บไว้เลยคือต้องตั้งกฎเลยห้ามคุยโทรศัพท์หรือว่ามือถือเอามาเล่นเฟซเล่นอะไรไม่ได้
เดี๋ยว ขอเล่าที่มาก่อนนะผมกำลังจะจัดปาร์ตี้บนเกาะนะครับกับหนุ่มๆที่เท่มากหนุ่มคลีโอกับสาวแม็กซิม นี่จะเป็นโจทย์นะ
ทั้งหนุ่มทั้งสาว
ถูกต้องมากันครบเซต คุณว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยปิดมือถือได้ไหมทิ้งได้ไหม
เราว่าน่าจะเป็นเรื่องยากอะฮะแต่เป็นแบบ
แต่เราจะบังคับให้เขาทำ
คุณพาเขาลงน้ำไปเขาไงเขาต้องเอามือถือทิ้งแหละครับ
เออจริง
เขาก็เอาที่กันน้ำ
งั้นก็ให้ลงน้ำนะ
ต้องลงน้ำต้องลง
ต้องการ
ต้องอยู่
ไปในน้ำ
ที่กันน้ำ
ในน้ำ
มือถือเขาจะเอาลงไม่ได้
อีก
โอเค ต้องอยู่ในน้ำมีอะไรอีกว่ามา
อาจจะเป็นเกมก็ได้ที่คุณคิดขึ้นมา
โอเค
ผมว่าอาจจะเป็นถ้าจะใส่ทูพีซอะไรอย่างนี้นะ ใช้กะลาก็ได้
ครับใช้กะลา
ลาแปะเลย
ใช้กะลาแทนทูพี
แต่กะลามันจะพอหรือเปล่าสำหรับสาวแม็กซิม
แล้วบรรยากาศงานของผมเรียกว่าน่าจะประมาณไหนดี
เราว่ามัน จากไอเดียของทั้งสามคนนะฮะพอมันไปรวมอยู่ตรงนั้นเราว่ามันน่าจะสนุกมาก
ครับ
ซึ่ง ถ้าเป็นมุมที่เราคิดนะฮะมันน่าจะเป็นช่วง ของตรงก็อาจจะแบบว่าสนุกสนานเฮฮากันไปแต่ช่วงของคาวบอยก็จะสนุกเหมือนกันช่วงเราก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบเริ่มเบากันลงมาหน่อยละเริ่มแบบเพลงเริ่มเบาลงมาแล้วก็เริ่มเป็นนั่งคุยอะไรที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
นั่งคุยตรงไหนริมทะเล
ริมทะเลก็ได้ฮะ
ใต้แสงจันทร์
ใช่ฮะแล้วก็อาจจะ
อ๋อก็เหมือนกับเสมอเลยสิ
ใช่ฮะก็จะมีแบบคุยกันไปแล้วก็ดูแสงจันทร์ดูท้องฟ้าดวงดาวอะไรกันไป
เสม็ดเสร็จทุกรายเคยได้ยินไหมคำนี้
ใช่ครับ
มันมาจากไหนตุง
อาจจะมาจากตอนที่สาวแม็กซิมไปเจอหนุ่มคลีโอเนี่ยแหละครับ
<laughs> เล็กมาจากไหน
ไม่แน่ใจฮะให้บอยตอบเดี๋ยวฮะ
บอยเพราะว่าทุกคนพูดประโยคนี้ผมอยากจะรู้จริงๆผมพยายามจะถามทุกคนแล้วไม่มีใครตอบได้
เสม็ด ไอ้คำว่าเสร็จนี่อาจจะไม่ได้อาจจะเสร็จหมายความว่ามีความสุขทุกๆคนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเสร็จ ในแง่ลบอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าไปเสม็ดนี่ก็ต้องสนุกกันทุกคนอยู่แล้วต้องมีปาร์ตี้มีความเฮฮาอยู่
ล่าสุดเนี่ยทั้งสามคนจะมีผลงานร่วมกันเนี่ยผมทราบ
จริงๆเร็วๆนี้เราก็จะได้รวมตัวกันอีกครั้งแน่นอน
เมื่อไหร่
16 ธันวาคม
ครับ
ส่วนรายละเอียดเนี่ย
เป็นปาร์ตี้หรือว่าเป็น
เป็น
มินิคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตหรือว่าคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตนะครับเป็นทั้งปาร์ตี้เป็นทั้งคอนเสิร์ตเป็นทั้ง
ใช่ครับ
เทศกาลแห่งความสุข
ว้าว
นะฮะก็ต้องติดตามกันที่ Move Bar Presents Unique Journey รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ที่ Facebook
ซันโซเล็กเวีย
YouTube ใช่
Instagram มีไหม
Instagram ก็มีครับ search คำว่า Move a Bar
หลังจากที่ได้ไอเดียเรื่องปาร์ตี้สุดพีคเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกันแล้วครับ ซึ่งผมให้กระต่ายกับเพื่อนๆไปรอผมอยู่ที่เกาะก่อน และผมจะตามไปพร้อมกับเซอร์ไพรส์แบบหล่อๆล่ำๆที่พวกเธอจะต้องกรี๊ดกราดแน่นอน <laughs> ช่วงหน้า